ปีนี้ผักฉันจะต้องรอด ไม่รอดคือจะไม่ยอมแล้วนะ เริ่มจะเข้าหน้าหนาวแล้วค่ะทุกคน หนูหญิงตั้งใจเลยนะ ปีนี้จะต้องได้กินผักที่ปลูกเองให้ได้ ไม่ใช่ตุ้ยเหมือนปีที่แล้วแน่ๆ แล้วนี่ก็เป็นพีทมอส แล้วก็ผักทั้งหมดที่ได้มา สี่สิบสอง ชนิดนะ หนูหญิงสั่งมาราวๆรวมกันประมาณร้อยกว่าบาทค่ะ วันนี้ก็จะทำการเพาะไว้ เผอิญวันนี้เพื่อนโทรมาบอกอยากจะออกมาดูบ้านสวน ออกมาดูว่าใช้สังกะสียาวเท่าไหร่เหล็กหนาเท่าไหร่อะเราก็มีความภูมิใจอะเนาะ อย่างน้อยๆบ้านที่เราทำยังเป็นแบบบ้านส่งต่อให้กับคนที่อยากทำที่มีความฝันอยากจะมีบ้านสวนเหมือนหนูหญิง แล้วอาจจะเห็นภาพเพื่อนหนูหญิงแวบๆนะ พอดีนางบอกว่าเอ้ยเธอฉันอ้วนไม่อยากเข้ากล้อง เอ้าแล้วตอนโทรมาบอกว่าเธอเธอฉันอยากเข้ากล้องนำแหม อันทายฉันลงไปลงนำแหน่เด้อว่าซั่นโอ้ยเนาะ บางทีเรากลับมามองตัวเองนะ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยนี่เราก็เก่งเหมือนกันนะ จากที่ไม่เคยจับค้อนจนวันนั้น วันนี้มีบ้านหลังเล็กๆ ที่เรียกว่าบ้านสวนของเราเอง รอก่อนนะ
ค่อยๆรักเธอทีละ
เดี๋ยวแม่หาตังก่อน เดี๋ยวแม่กลับมาอยู่ด้วยนะไอ้เต้าบ้านเล็กๆหลังนี้
น้อยตกหลุมรักเธอ ช้าๆ ค่อยๆมีเธอเข้ามาแทนสิ่งที่เคยหายไป